ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Mobile
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。
สำหรับวันนี้ผมเองจะพาเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยมาดูอันดับ1ของเซิร์ฟจีนย่อที่มีพลังรบรวมอยู่ทั้งสิ้น 27 ล้านนะครับผมบอกเลยว่าทีมของคนนี้เนี่ยโหดมากๆนะฮะแล้วก็พลังเนี่ยโคตรของโคตรเยอะเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปดูตัวละครของเขาและก็อุปกรณ์ไอเทมของเขานะฮะอย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปวิดีโอนี้และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเรามาเริ่มดูกันที่ตัวละครตัวแรกเลยนะครับผมก็เป็นเจ้าตัวโกเคสึนะสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยมีทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเซิร์ฟจีนย่อหรือเซิร์ฟจีนดั้งเดิมนะบอกเลยว่าเป็นตัวละครปีศาจที่ค่อนข้างจะดีมากๆและอีกอย่างหนึ่งคือเดือนหน้าตัวนี้เข้าไทยอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับการอัปเกรดของเจ้าตัวโกเคสึตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวกรอบแดง2บ้างนะ5ดาวเหลือง4ดาวม่วงพลังโจมตีจะอยู่ที่ 470,000 และเลือดอยู่ที่3.3 ล้านส่วน speed จะอยู่ที่496 อุปกรณ์เฉพาะของเขาอัพจัดเต็มไปเลยอยู่ที่3ดาวนะครับเพิ่มพลังไปเลย 11,000 และพลังโจมตีโบนัสอีก 32% ส่วนเหรียญตามังกรนะครับอัพไปเลย5ดาวเพิ่มเลือดอยู่ที่ 62,000 และเลือดโบนัสอยู่ที่ 52% สำหรับเซตไอเทมที่เขาเลือกใส่นะครับจะเป็นของทางด้านเซตอัศวินนะสำหรับเซตนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเซตที่ดีมากๆสำหรับตัวละครที่โจมตี3ตัวขึ้นไปหากโจมตีครบ3ตัวพลังโจมตีหรือ damage เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 30% นะฮะแล้วก็ส่วนค่า status ของชุดนะครับก็จะเน้นเป็นพลังโจมตีหมดเลยนะครับใส่ speed มาแค่อันเดียวนะเพิ่มดาวไป2อันการ์ด buff ตัวนี้ก็เน้นเป็นเลือดนะแล้วก็มีพ่วงพลังโจมตีมาด้วย 1,800 แล้วก็บวกโบนัสเลือด 20% มีพลังโจมตี 8% กับ 10% ส่วนการ์ด buff อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นทางด้านของพลังโจมตีนะ 20% และอันสุดท้ายก็บวกเป็นพลังโจมตีนะครับพ่วงเลือดมาอีก 3,600 กับ 7,200 และส่วนแผ่นศิลานะครับก็มีดังนี้เลยนะเป็นแผ่นกำปั้นนะครับมีพ่วงเลือดมา 12,000 นะฮะแล้วก็มีแผ่นทะลุนะเพิ่มพลังโจมตี 2,700 กำหมัดก็อ่ะ 7,500 เลือดอันนี้ก็กำหมัดเหมือนกันเพิ่ม 7,500 แผ่นคมดาบนะครับเพิ่ม damage กับเพิ่มเลือดและอันสุดท้ายก็จะเป็นแผ่น barrier นะครับผมก็มีพลังป้องกันบวกมาอีก 2,000 และพลังรบของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 4,486,714 หน่วยนะบอกเลยว่าแค่โกเคสึตัวเดียวเนี่ยก็ล้มล้างกันได้ทั้งเซิร์ฟแล้วนะฮะคุณผู้ชมตัวละครต่อมานะครับเป็นหมาเฝ้าบ้านนะครับผมจะอัพไปเลยอยู่ที่กรอบแดง3บ้าง5ดาวเหลือง5ดาวม่วงพลังโจมตีจะอยู่ที่ 360,000 เลือดอยู่ที่6.2 ล้านและ speed อยู่ที่423สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากรู้ความสามารถของ skill นะฮะของเจ้าตัวหมาเฝ้าบ้านสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยถ้าคอมเมนต์เยอะนะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิป Review เจ้าตัวหมาเฝ้าบ้านให้นะครับในวิดีโอหน้านะอุปกรณ์เฉพาะนะครับอัพไปเลยนะครับผม3ดาวนะเพิ่มพลังโจมตี 11,000 และ damage เพิ่มขึ้นไปอีก 32% ส่วนเหรียญตาเฉพาะระดับ S นะครับเป็น5ดาวเพิ่มเลือด 18,000 และเลือดโบนัสอีก 52%ส่วนเซตที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นปะปนกันไปนะครับชิ้นส่วนชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นของทางด้านเลือดนะ 40,000 นะครับอันที่2กางเกงก็เป็นเลือดเหมือนกันอันที่3หมวกเน้นเลือดครับแล้วก็รองเท้าก็เน้นเลือดเช่นเดียวกันต่อมาเป็นในเรื่องของการ์ด buff นะครับตัวละครตัวหมาเฝ้าบ้านเนี่ยเขาก็จะเน้นเลือดซะส่วนใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นการ์ด buff ชิ้นแรกนะครับฝ่ายฮีโร่แล้วก็มีเหรียญตา S นะครับก็จะเพิ่มเลือดโบนัสแล้วก็เหรียญตาสายต่อสู้ก็จะเป็นเลือดโบนัสอีกเช่นกันและแผ่นศิลานะครับขาดไม่ได้เลยเน้นเลือดมาแล้วขนาดนี้ก็ต้องจัดเลือดไปเยอะๆเลยฮะด้วยการที่นำแผ่นเลือดนะครับผมหรือว่าหัวใจเนี่ยยัดไปเลยเลเวล5 4 ชิ้นนะครับผมในศิลาของเขานะและก็พ่วงมาเป็นแผ่นคมดาบนะครับเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มเลือดอีก 12,000 นะฮะรวมๆแล้วเนี่ยคือเลือดเยอะมากนะสำหรับตัวละครตัวนี้และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับพลังรบโดยรวมของเจ้าตัวหมาเฝ้าบ้านตัวนี้อยู่ที่ 5,262,087 นั่นเองตัวละครต่อมาครับจะเป็นของทางด้านยุงแดงนะครับหรือ Mosquito Girl SSR ตัวละครใหม่ที่จะอัพมาเป็นกรอบแดงบวก3หรือ3บ้างนะครับ5ดาวเหลือง5ดาวม่วงพลังโจมตีอยู่ที่ 760,000 เลือดอยู่ที่3ล้านและ speed อยู่ที่420ส่วนรายละเอียด skill ของเจ้าตัวยุงแดงในคลิปวิดีโอของผมทำไว้แล้วนะครับก็สามารถเข้าไปดูคลิป Review ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอของผมได้เลยนะฮะอุปกรณ์เฉพาะนะครับยัดไปเลย3ดาวนะครับเพิ่ม damage ไปเลย 11,000 และ damage โบนัส 32% ส่วนเหรียญตานะครับผมของฝ่ายปีศาจเนี่ยอัพไปเลย5ดาวนะเลือด 68,000 และบวกโบนัสพิเศษอีก 52% ส่วนเซต item ที่เขาเลือกใส่นะครับจะเป็นของทางด้านเซตป่าเถื่อนเพราะว่าเจ้าตัวละครยุงแดงเนี่ยจะมี ulti ที่ค่อนข้างแรงมากๆนะครับ ulti ของยุงแดงเนี่ยสร้าง damage ไปเลย 600% นะเมื่อเราอัพอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวนะครับแต่ถ้าเป็น2ดาวหรือ1ดาวเนี่ย damage มันจะลดลงมาเหลืออยู่แค่ 500% และที่สำคัญนะครับเจ้าตัว ulti ของมันเนี่ยโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวด้านหลังนะเพราะฉะนั้นเหมาะสมมากๆครับกับเซตป่าเถื่อนซึ่งเขาจะพ่วงเป็น damage ล้วนๆหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น damage แบบเปอร์เซ็นต์ damage แบบหน่วยเขาจัดเต็มฮะตัวนี้ต่อมาเรื่องการ์ด buff นะครับก็พ่วงไปเลยครับ damage ล้วนๆมีเลือดผสมนิดๆหน่อยๆนะของปีศาจก็เน้นเป็นโจมตีนะครับบวก 20% อันสุดท้ายเน้นเป็นสายพลังก็บวก 20% เช่นเดียวกันนะส่วนศิลานะครับใช้ไปเลยแผ่นคมดาบเลเวล5นะครับผมเพิ่มพลังโจมตี 4,750 หน่วยต่อ1แผ่นนะแล้วก็จะมีแผ่นทะลุด้วยนะครับเพิ่มพลังโจมตี 2,000 แล้วก็มีกำปั้นเพิ่มเลือดอีก 12,000 นะฮะพลังรบของเจ้าตัวยุงเนี่ยจะตกอยู่ที่ 5,084,316 หน่วยนะครับบอกเลยว่ายุงแดงตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ควรมีเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าหากว่าเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ยบอกเลยนะเก็บตัวดำดองรอไว้เยอะๆเปิดหามันให้ได้นะครับผมเพราะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ดีมากๆและแบกเกมได้ตลอดแน่นอนครับผมตัวละครต่อมาเป็นน้องทัศมกิร่าง2กรอบแดง3บ้าง5ดาวเหลือง5ดาวม่วงพลังโจมตีอยู่ที่ 810,000 ถือว่าเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็เลือดอยู่ที่2 ล้าน 7 speed อยู่ที่ 118 หน่วย อุปกรณ์เฉพาะเหมือนเดิมครับ 3 ดาวครับผมแล้วก็เหรียญตาระดับ S เป็น 4 ดาว เซต item ที่เขาใช้นะครับจะเป็นแบบคละเคล้ากันไปปนๆกันไป แต่จะเน้นเป็นพลังโจมตีซะส่วนใหญ่หรือหมดเลยนะครับผมเนี่ยดูดิเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคุณผู้ชมและบวกดาวด้วยนะฮะแต่ถ้าอยากใส่เป็นเซตแนะนำเซตอัศวินดีมากๆนะครับผมสำหรับตัวทัศมกิร่าง 2 การ์ด buff นะครับผมเพิ่ม damage แน่นอนครับทุกอันนะครับไม่ต้องห่วงฮะ damage มันอยู่ที่ 800,000เนี่ยคือมันต้องยัด damage เยอะอยู่พอสมควรนะและอันสุดท้ายเห็นไหมฮะคุณผู้ชมแผ่นคมดาบเลเวล5 3 อัน และมีแผ่น damage ต่อเนื่องด้วยนะครับถ้าติด damage ต่อเนื่องเนี่ย damage มันจะโดนอยู่ที่ 10,000 หน่วยนะต่อการระเบิด 1 ครั้งนะครับผมแล้วก็พ่วง damage ไปด้วยนะเลเวล7นะกรอบม่วงนะฮะแล้วก็อีก 2 อันก็จะเป็นกำปั้นเลเวล5 2 ชิ้นนะครับเพิ่มเลือดนะครับ 12,000 พลังรบของเจ้าทัตสึมากิร่าง2เนี่ยจะอยู่ที่ 4,886,897 หน่วย ตัวละครต่อมาครับเป็นน้องวัคซีนแมนนะครับซึ่งจะเอามา combo คู่กับทัตสึมากิร่าง2นะครับเพราะว่า skill ของวัคซีนแมนเนี่ย passive skill ติดตัวของเขาเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ให้กับสถานะที่ติด damage ต่อเนื่องนะฮะบอกเลยว่าเอาไป combo คู่กันนี่จุกๆแน่นอนการอัพก็จะเป็นกรอบแดงบวก 3 บ้างนะครับผม 6 ดาวเหลือง 2 ดาวม่วง พลังโจมตีอยู่ที่ 303,000 เลือดอยู่ที่4ล้าน7และ speed 417 อุปกรณ์เฉพาะ 3 ดาวเหรียญตามมังกร 5 ดาว และเซต item ที่เขาเลือกใช้นะครับจะเน้นเลือดหมดเลย เพื่อให้ตัวละครของเขาเนี่ยยืนในเกมได้นานๆนะครับผมเพื่อให้มันติดสถานะ passive เนี่ยเรื่อยๆนะครับเผาไหม้เรื่อยๆแรงๆเรื่อยๆส่วนการ์ดนะครับก็เน้นเป็นเลือดหมดเลยนะครับผมส่วนศิลาเป็นแผ่นคมดาบ 2 อันแล้วก็จะมีโล่ barrier ป้องกัน ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็น headshot ยิงหัวนะฮะอันนี้จำความสามารถไม่ได้ต้องขออภัยกันด้วย ส่วนพลังรบนะฮะจะอยู่ที่ 3,973,182 หน่วย และตัวละครสุดท้ายเลยนะครับนั่นก็คือกาโร่กรอบแดงบวก 2 5 ดาวเหลือง 3 ดาวม่วง พลังโจมตีอยู่ที่ 580,000 เลือดอยู่ที่2ล้าน9และ speed อยู่ที่ 487 อุปกรณ์เฉพาะอัพไปเลย 3 ดาว เหรียญตาเฉพาะอยู่ที่ 4 ดาว และเซต item ที่เขาเลือกใช้นะครับจะเป็นเซตเพิ่มพลังโจมตีนะครับนั่นก็คือเซตนักรบ ส่วนค่า status ก็เน้นพลังโจมตีล้วนๆเลยฮะคุณผู้ชม ส่วนการ์ด buff ไม่ควรพลาดครับพลังโจมตีแน่นอน 100% ทุกช่อง และศิลานะครับจะเน้นเป็นแผ่นของเจ้าตัวสร้าง damage สาหัสนะถ้าเราติดสถานะแบบ damage สาหัสสีเหลืองหรือกระดูกหักสีแดงเนี่ย damage มันก็จะโดนแรงขึ้นนะครับใส่มาทั้งหมดอยู่ที่ 4 ชิ้นนะครับแล้วก็จะมีกำปั้น 1 เพิ่มเลือดอีก 1 พลังรบจะอยู่ที่ 4,090,169 หน่วยนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวละครทั้งหมดนะครับของอันดับ 1 เซิร์ฟจีนย่อนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ที่ผมอยู่เนี่ยน่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ 58 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าเป็นอันดับ 1 ของเซิร์ฟจริงๆทั้งหมดแล้วเนี่ยผมว่าพลังเนี่ยอาจจะเกิน 27 ล้านนะฮะแต่เผอิญผมได้ ID นี้มาจากแฟนคลับนะครับก็มี Review เท่านี้นั่นแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอไปลองปะทะดูสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะพอดีอยากจะลองของไงว่า damage เขาจะแรงขนาดไหนนะครับเริ่มแรกก็ขอแป๊บหนึ่งนะใจเย็นนะอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะโกเคสึ ขอคูณ speed น้อยๆหน่อยนะอ่ะเรามีโล่ปู่บอมกันครับแล้วดูต่อยโอ้โห เกือบ10 ล้านเดี๋ยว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 ยุงอย่าเพิ่งตี <laughs> กำลังทึ่งกับโกเคสึโอ้ my god โกเคสึ เกือบ10 ล้านคุณผู้ชม กาโลปิดมาจังหวะนี้1.8 ล้านแล้วยุงตีไปยุงตีดอกละ3.2 ล้านคุณพระ ยุงไล่โจมตีธรรมดา3.2 ล้าน โอ้โหโคตรเถื่อน ดูดิ ตบไปอีกหนึ่งดอกฮะ เมื่อกี้กำลังอึ้นกับโกเคสึอยู่ฮะคุณผู้ชม ยังไม่ทันได้เห็น ulti ของเจ้าตัวทัตสึมากินะ อันนี้แค่โกเคสึนะครับอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวนะ ล่อไป9 ล้านกว่านะครับเกือบ10 ล้านน่ะ โอ้โหถ้าไม่ติดโล่ปู่บอมนี่ผมว่า10 ล้านขึ้นนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกสักทีหนึ่งนะครับ speed น้อยๆหน่อยมาโกเคสึ ขอสักหมัดหนึ่งแบบเน้นๆหน่อยนะขอเน้นๆนะ ชาร์จมาจัดไปจังหวะนี้โอ้โหล่อไป8.8 ล้านครับผม damage รอบนี้หายไปครับแล้วดูยุงดิมันตีธรรมดาดอกละ2-3 ล้านน่ะ
終わりだ。
โอ้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีมากๆนะฮะสำหรับยุงแดงนะฮะ กาโล่ล่อไป2.8 ล้าน และยุงตบทับอีกหนึ่งที3 ล้านครับ จังหวะนี้หมาเฝ้าบ้านกระโดดต่อยมาหายเลยฮะคุณผู้ชม1 ล้านกว่า ทีมบ้าอะไรแม่งตีดอกละล้านโอ้ยมึงโหดเกินโอ้ตาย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 โหดมากนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าใครอยากจะดูศึกดวลเดือดนะครับในเซิร์ฟนี้นะฮะคอมเมนต์ไว้เยอะๆแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับให้ยอดวิวมันขึ้นเยอะๆนะถ้ายอดวิวขึ้นเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมมาจัดให้แน่นอนนะครับสำหรับศึกดวลเดือดนะครับผมในเซิร์ฟนี้ที่ผมเล่นอยู่นะบอกเลยว่าพลังระดับ20 ล้านขึ้นเนี่ยตีกันมันแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นทีมฮีโร่หรือทีมปีศาจนะครับบอกเลยว่าตบกันยับตบกันมันแน่ๆและเดี๋ยวผมขอเป็นเด็กห้าวเป้งซะหน่อยพลังผมมาอยู่ที่2.4 ล้านแต่ผมอยากตบพลัง14 ล้านนะครับน้องๆ <laughs> อยากจะรู้มันจะเป็นยังไงอะครับน้องๆ 2.4 ล้านเจอกับ14 ล้านน่ะ แล้วมีทัตสึมากิร่างสองเหมือนกันไงคุณผู้ชมจังหวะนี้ buff หมามาก่อนครับลูกไฟเพิ่มแบบเยอะแยะนะครับผมแล้วจังหวะนี้มาแล้วฮะฟูยุไข่ทัตสึมากิยัดเข้าไปครับโดนที่2.3 ล้านครับติดสถานะ Force Shield ทั้งทีมฮะโซนิกเตะหัวเข้ามาหมาเฝ้าบ้าน damage ไม่เข้าครับติดโล่ปู่บอมกันละนาวฮะยังไงเด็กดอกมาอีกหนึ่งทีติดหรือเปล่าโอ้ damage เข้าแบบนิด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 ดาร์กชายมาอีกหนึ่งทีครับยกขึ้นฟ้าทะลวงลงมาครับผมโดนไป800,000และทัตสึมากิฝั่งเรามาแล้วครับผมจังหวะนี้ยกขึ้นไปอุปกรณ์3ดาวโดนไปที่1.3 ล้านครับติด Force Shield อยู่ที่5ตัวละครครับดาร์กชายไม่ติดนะฮะแทงท็อปเข้ามากลางโล่ให้ทีมจังหวะนี้แถวหน้ามีโล่กันทุกคนครับผมและฝั่งเราเหลืออยู่แค่3ตัวโดนอะตอมิกปาดไป1ล้านกว่ายังไงกันดีเลือดเด้งขึ้นมาครับและจังหวะนี้หมาเฝ้าบ้านขอตีสวนกลับสักหน่อยนึงตบไปที่700,000ครับผม ฝั่งเขานี่เลือดแทบไม่กระดิกเลยนะ โอเคครับโซนิกฝั่งตรงข้าม ลูกเตะอัคคีสลาตัน ติดโล่ปู่บอมน้องๆอ่ะแล้วติดโล่ปู่บอมอีกน้องๆ <laughs> บอกเลยว่าโล่ปู่บอมนี้ค่อนข้างดีมากนะครับจากที่หลายๆคลิปที่ผมบอกไปนะโดนทัตสึมากิไปอีก1.5 ล้าน นะครับแต่สถานะ Force Shield เนี่ยสามารถทะลุโล่ปู่บอมมาได้ และสามารถทำ damage ได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เจอปู่บอมเนี่ยหาทัตสึมากิร่าง2ไปแก้ทางได้แน่นอน 100% นะครับในสถานะ Force Shield damage ต่อเนื่องมันแรงนะระเบิดทีหนึ่งมันระเบิดรอบๆด้วยนะฮะ โอเคโดนต่อยตายไปครับยังไงสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับถ้าหากเพื่อนๆท่านใดเนี่ยอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม One Punch Man หรือ Review อะไรนะครับคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับเพราะผมเองจะขยันลงคลิปทุกๆวันเลยนะครับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คืออย่าลืมที่จะทำการกดปุ่ม LIKE กดปุ่มแชร์กดปุ่ม Subscribe และกดปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผมรวมไปถึงการเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปแบบนี้ต่อๆไป สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามชมได้เลย